May 19th, Elizabeth Downs and her three children were shot in a parked car on a rural road near Springfield. Downs says she stopped to help a man flagging her down. The man then opened fire with a handgun. One child was killed. 8-year-old Christy and 3-year-old Stephen were seriously wounded, and Elizabeth Downs was shot in the arm.
ในคืนของวันที่ 19 พฤษภาคม ปี 1983 เอลิซาเบธ ดาวส์ เธอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและพนักงานโรงพยาบาลว่า เธอถูกปล้นรถโดยชายแปลกหน้าที่กำลังโบกรถขอความช่วยเหลือ หลังจากที่เธอลงจากรถ ชายคนนั้นก็เปิดฉากยิงใส่เธอและลูกๆทันที เธอจึงแกล้งโยนกุญแจไปที่พุ่มไม้ ขณะที่ชายคนนั้นเผลอ เธอจึงรีบกระโดดเข้ารถแล้วรีบขับรถออกมา เธอบอกว่าเธอขับรถเหมือนคนบ้าไปที่โรงพยาบาล และร้องขอความช่วยเหลือ พร้อมกับบอกว่าลูกของเธอถูกยิง เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มทำการสืบสวนกันอย่างจริงจัง เพราะผู้คนในออริกอนกำลังตื่นตระหนกว่า บุคคลอันตรายที่ยิงเด็กในรถยังคงซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่ง นับว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก ไม่นานนักความจริงที่น่ากลัวก็ปรากฏ การปล้น การยิง ชายแปลกหน้า ทุกอย่างล้วนเป็นคำโกหกจากปากของคนที่ถูกเรียกว่า แม่ ก่อนจะเริ่มเรื่อง แอดขออนุญาตแจ้งทุกคนก่อนนะครับ ตอนนี้ช่องของเราสามารถส่ง Super Thanks ได้แล้วนะครับสำหรับคนที่ต้องการสนับสนุนแอดหรือชอบในการเล่าเรื่องของแอดก็สามารถส่ง Super Thanks หรือกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับ คำเตือน เนื้อหาต่อจากนี้ที่ทุกท่านจะได้รับชม เป็นเนื้อหาที่มีความรุนแรง เพศ เข้ามาเกี่ยวข้อง ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดนะครับ เอลิซาเบธ ไดแอน ดาวส์ หลังจากนี้แอดขอเรียกเธอว่าเอลิซาเบธแล้วกันนะครับ เอลิซาเบธเกิดเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม ปี 1955 ในฟีนิกซ์ รัฐแอริโซนา เป็นบุตรของเวสลีย์ ลินเดน เฟรเดริกสัน และวิลลาดีน เฟรเดริกสัน ครั้งหนึ่ง เธอเคยพูดเกี่ยวกับพ่อของเธอในแง่ลบอย่างมาก โดยบอกว่าพ่อของเธอเข้มงวดมาก และใช้เวลาอยู่กับแม่มากเกินไป จนพ่อแม่ของเธอไม่เคยมาใช้เวลาอยู่กับเธอเลย เธอยังเสริมอีกว่า พ่อของเธอเคยล่วงละเมิดทางเพศเธอในตอนที่เธอยังเป็นเด็ก พ่อและแม่ของเธอเคยออกมาปฏิเสธว่าที่เธอกล่าวหานั้นไม่เป็นความจริง เอลิซาเบธมาจากครอบครัวที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยมอย่างเคร่งครัด และพ่อแม่ของเธอห้ามไม่ให้เธอสวมเสื้อผ้าหรือแต่งหน้าตามแฟชั่น ซึ่งทำให้เธอตกเป็นเป้าหมายของการกลั่นแกล้งอยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งเธออายุได้ 14 ปี เธอเริ่มต่อต้านมากขึ้น เธอจบการศึกษาจาก Moon Valley High School ในฟีนิกซ์ ซึ่งเธอได้พบกับสตีฟ ดาวส์ผู้ที่จะมาเป็นสามีในอนาคตของเธอ แม้ว่าพ่อแม่ของเธอจะไม่เห็นด้วย แต่เธอก็ยังคงคบหากันต่อไป หลังจากเรียนจบมัธยมปลาย เธอได้ลงทะเบียนเรียนที่ Pacific Coast Baptist Bible College ใน Orange รัฐแคลิฟอร์เนีย แต่ถูกไล่ออกหลังจากเรียนได้1 ปี เนื่องจากมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเรื่องทางเพศ และเธอจึงกลับไปบ้านพ่อแม่ของเธอในแอริโซนา เวลาได้ล่วงเลยผ่านไป จนกระทั่งวันที่ 13 พฤศจิกายน ปี 1973 เอลิซาเบธก็ได้แต่งงานกับสตีฟและย้ายไปอาศัยอยู่ด้วยกัน หลังจากนั้นไม่นาน สตีฟก็ได้สมัครเข้ากองทัพเรือสหรัฐอเมริกา เอลิซาเบธเธอเคยกล่าวไว้ในศาลด้วยว่า เธอไม่ได้แต่งงานกับสตีฟเพราะความรัก ที่เธอแต่งกับสตีฟก็เพราะอยากจะหนีออกจากครอบครัวของเธอเอง หลังจากที่แต่งงานกับสตีฟไม่นาน เธอก็มีลูกคนแรกและตั้งชื่อให้ว่าคริสตี้ดาวส์ จนกระทั่งในปี 1974 เธอก็ให้กำเนิดลูกคนที่สองและตั้งชื่อให้ว่าเชอรี่ดาวส์ หลังจากนั้นเธอและสามีของเธอก็ทะเลาะกันอยู่เป็นประจำ สามีของเธอจับได้ว่าเธอแอบนอกใจไปกับชายหนุ่มที่ชื่อว่าแดเนียล เดิมทีทั้งคู่ก็มีปัญหาเรื่องการเงินอยู่แล้ว กลับมามีเรื่องการนอกใจอีก ซึ่งส่งผลให้พวกเขาทั้งคู่ต้องหย่ากันในเวลาต่อมา เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม ปี 1979 เอลิซาเบธได้ให้กำเนิดลูกคนที่ 3 โดยตั้งชื่อให้ว่า สตีเฟน ดาวส์ สปริงฟิลด์เป็นเมืองที่เงียบสงบ ผู้คนต่างพูดคุย ทักทาย และรู้จักกัน มันทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยอย่างบอกไม่ถูก สปริงฟิลด์ไม่ใช่สถานที่ที่น่ากลัวอย่างที่หลาย ๆ คนคิด เศรษฐกิจของเมืองสปริงฟิลด์ขึ้นอยู่กับอุตสาหกรรมไม้ ในทุกๆเช้าที่คุณออกมาเดิน หรือนั่งดื่มกาแฟตามร้าน คุณก็จะได้กลิ่นของไม้ที่หอมแบบแปลก ๆ จนอธิบายไม่ถูก จนกระทั่งคืนวันที่ 19 พฤษภาคม 1983 เอลิซาเบธให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า ระหว่างขับรถกลับจากการไปเที่ยวบ้านเพื่อน เธอตัดสินใจว่าจะขับรถอ้อมจากเส้นทางปกติ เพราะมีทัศนียภาพที่สวยงาม ลูกๆของเธอทุกคนหลับหมดแล้วที่เบาะหลัง ขณะที่เธอกำลังขับรถอยู่ เวลาตอนนั้นประมาณ4 ทุ่ม เธอเห็นชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ยืนอยู่บนถนนและกำลังโบกมือ เธอจึงจอดรถและลงจากรถเพื่อที่จะได้พูดคุยกับชายแปลกหน้าคนนั้น เธอบรรยายลักษณะชายคนนั้นว่า เป็นคนที่ผมฟู ดกและหนา จากนั้นชายแปลกหน้าก็ขู่ให้เธอส่งกุญแจรถไปให้ เอลิซาเบธอ้างว่าเธอปฏิเสธ และทั้งคู่ก็ทะเลาะกัน จนเขายิงเธอเข้าที่แขนซ้าย จากนั้นเขาก็เปิดประตูฝั่งคนขับ และยิงลูกๆของเธอทั้ง3คน เอลิซาเบธยังบอกอีกว่า เธอแกล้งทำท่าโยนกุญแจรถไปที่พุ่มไม้ และชายคนนั้นก็รีบไปหากุญแจทันที ขณะที่เขากำลังหากุญแจ เธอก็รีบกระโดดขึ้นรถ และรีบขับรถด้วยความเร็วสูงไปที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดทันที เมื่อมาถึงโรงพยาบาล แดนนี่วัย3ขวบก็เป็นอัมพาตตั้งแต่เอวลงไป คริสตี้วัย8ขวบมีอาการเส้นเลือดในสมองแตก เชอรี่7ขวบเสียชีวิต
I got a phone call from dispatch, and I was told a mother and her children had been shot. When I got to the hospital, I was directed to interview the mother.
เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มทำการสืบสวนอย่างจริงจังมากยิ่งขึ้น เดิมทีเอลิซาเบธก็ต้องเป็นผู้ต้องสงสัยของคดีที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว และท่าทีของเธอในคืนที่เกิดเหตุก็ดูผิดปกติ เพราะเธอดูใจเย็นและมีท่าทีที่สงบเกินไปสำหรับคนที่เพิ่งประสบเหตุการณ์ที่เลวร้ายเช่นนี้
Her demeanor was flat. Not one tear, even though she knew that Cheryl had died.
แล้วความสงสัยของเจ้าหน้าที่ยิ่งสูงขึ้นไปอีก เมื่อเอลิซาเบธมาเยี่ยมลูกๆของเธอ แต่เธอดูไม่ค่อยสนใจลูกๆของเธอเท่าไหร่ แต่กลับเลือกที่จะโทรศัพท์คุยกับโรเบิร์ต นิกเกอร์บ็อกเกอร์ โรเบิร์ตแต่งงานและมีครอบครัวอยู่แล้ว และเป็นอดีตเพื่อนร่วมงานในแอริโซนาซึ่งเคยมีสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันมาก่อน หลังจากนั้นตำรวจยังพบไดอารี่ของเธอที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับความหลงใหลของเธอที่มีต่อชายที่แต่งงานแล้วและไม่ต้องการมีลูก หลักฐานทางนิติเวชก็ไม่ตรงกับเรื่องราวที่เธอให้การเช่นกัน ที่บริเวณคนขับของรถไม่มีรอยเลือดกระเซ็นและไม่มีคราบเขม่าวดินปืนที่ประตูคนขับหรือแผงประตูภายใน โรเบิร์ตยังรายงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเอลิซาเบธตามรังควานเขาและดูเหมือนพร้อมที่จะสังหารภรรยาของเขาถ้าหากมันทำให้เอลิซาเบธได้อยู่กับเขาเพียงคนเดียว เจ้าหน้าที่ตำรวจมาทราบภายหลังอีกว่าเอลิซาเบธมีปืนพกขนาด.22โดยที่สตีฟและโรเบิร์ตเป็นคนแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบจนได้รู้ว่าเธอซื้อปืนพกดังกล่าวในแอริโซนาในช่วงที่เธอแต่งงานกับสตีฟ แม้ว่าพวกเจ้าหน้าที่จะหาอาวุธไม่พบแต่พวกเขาก็พบกระสุนที่ยังไม่ได้ยิงในบ้านของเธอ และยังมีพยานเห็นว่าในคืนที่เกิดเหตุ เธอขับช้ามากไปทางโรงพยาบาลด้วยความเร็วประมาณ 5-7 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 8-11 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งขัดแย้งกับคำให้การของเธอที่เธออ้างว่าขับด้วยความเร็วสูงเพื่อมาโรงพยาบาล จากหลักฐานทั้งหมดทำให้เอลิซาเบธถูกจับกุมหลังจากเหตุการณ์ 9 เดือน เธอถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมหนึ่งกระทง พยายามฆ่าสองกระทง และทำร้ายร่างกายอีกสองกระทง ในศาลอัยการกล่าวว่า เอลิซาเบธยิงลูกๆของเธอเพื่อที่จะได้เป็นอิสระ เพื่อที่จะได้ไปมีสัมพันธ์กับโรเบิร์ต อัยการยังกล่าวอีกว่า เธอเคยบอกให้คนอื่นๆ รู้ว่าโรเบิร์ตเขาไม่อยากมีลูก ซึ่งอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอทำร้ายลูกของตัวเอง มีคำให้การจากจิตแพทย์ของอัยการที่วินิจฉัยเอลิซาเบธว่า เป็นโรคหลงตัวเอง ชอบแสดงอาการเกินเหตุ และต่อต้านสังคม คุณสมบัติเหล่านี้หมายความว่าเอลิซาเบธเข้าข่ายเป็นโรคจิตเภทแบบฮิสทีเรียร้ายแรง หรือเรียกอีกอย่างว่า HPD เป็นภาวะทางจิตเวชที่ผู้ป่วยมีลักษณะเด่นคือ การแสดงออกทางอารมณ์ที่รุนแรงเกินจริง การเรียกร้องความสนใจอย่างต่อเนื่อง และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมทางเพศ คำให้การนี้ระบุว่า เอลิซาเบธเธอไม่แสดงความสำนึกผิด ไม่มีความเห็นอกเห็นใจ และเห็นลูกๆเป็นเพียงวัตถุหรือทรัพย์สินเท่านั้น คดีส่วนใหญ่ที่ฟ้องเธอขึ้นอยู่กับคำให้การของคริสตี้ลูกสาวของเธอที่รอดชีวิต คริสตี้เธอเล่าว่า แม่ของเธอได้ยิงเด็กทั้ง3คนขณะจอดรถข้างถนน จากนั้นจึงยิงตัวเองที่แขน ศาลตัดสินให้เอลิซาเบธมีความผิดทุกข้อกล่าวหา และตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตบวกเพิ่มอีก 50 ปี หลังจากที่เอลิซาเบธผู้เป็นแม่ติดคุก ลูกทั้งสองที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ที่เลวร้าย ก็ได้ถูกรับเลี้ยงโดยอัยการสูงสุดในคดีนั้น คริสตี้ดาวส์ลูกคนแรกของเอลิซาเบธซึ่งให้การเป็นพยานในการพิจารณาคดี เพราะเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรงทำให้คริสตี้มีอาการบกพร่องทางการพูด และนี่คือเรื่องราวของเอลิซาเบธ ไดแอนดาวส์เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สะเทือนใจ และเป็นที่จดจำของผู้คนในอเมริกา และมันจะเป็นความทรงจำที่เลวร้ายของเด็กทั้งสองไปตลอดกาล ไม่มีความรักไหนที่บริสุทธิ์ใจเท่ากับความรักของแม่ แต่ไม่ใช่กับเธอ เอลิซาเบธ ไดแอนดาวส์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ